แผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตรรู้ทัน รับมือฟื้นฟูตามแนวทาง 453 โมเดล อำเภอสองแควประกอบไปด้วย 3 ตำบลได้แก่ ตำบลนาไร่หลวง ตำบลชนแดน และตำบลยอด มีพื้นที่เป็นพื้นที่ภูเขาสูงชันเล็กน้อย มีพื้นที่ลุ่มน้ำเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน มีการจัดทำแผนที่ความเสี่ยงอุทกภัย ระดับอำเภอเพื่อเตรียมการรับมือรู้ทันฟื้นฟูตามแนวทาง 453 โมเดล วางแผน 4 ระยะสำคัญในการรับมือภัยพิบัติ เพื่อเป็นชุดข้อมูลการสื่อสารให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อลงไปทำความเข้าใจกับเกษตรกร แบ่งเป็น 4 ระยะดังนี้ 1. ระยะลดผลกระทบโดยการวางแผนล่วงหน้าปรับแปลงเพาะปลูกให้มีทางระบายน้ำ สร้างคันดินหรือประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้ำหลากปฏิทินเพาะปลูกระยะเตรียมพร้อม ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัย 2. ระยะตอบสนองเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรทันทีเมื่อระดับน้ำลด เฝ้าระวังฝนตกเพิ่มและน้ำจากต้นน้ำ ระยะฟื้นฟูหลังน้ำลดดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูก สำรวจความเสียหายและซ่อมแซมโครงสร้างแปลงปลูก แจกจ่ายพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกซ่อมปรับปรุงดิน วิเคราะห์จากพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่ผ่านมา และวิเคราะห์ความเปราะบางของแต่ละพื้นที่ตามพืชที่ปลูก ความเปราะบางของกลุ่มพืชต่อภาวะน้ำท่วม เช่น ข้าว หากน้ำท่วมช่วงข้าวออกรวงเมล็ดอาจงอกคารวงเสียหายหนักแม้ในพื้นที่ลุ่ม พืชไร่ได้แก่ข้าวโพด มันสำปะหลังทนน้ำขังได้ไม่เกิน 2-3 วันจะส่งผลให้รากเน่าโคนเน่าและต้นตาย พืชผักต้นช้ำและเน่าเร็วแม้ถูกน้ำท่วมเพียง 1-2 วัน ไม้ผลไม้ยืนต้นเมื่อน้ำท่วมขัง 2-3 วันรากของไม้ผลจะขาดออกซิเจนจนเกิดอาการรากเน่าโคนเน่า พืชน้ำมันก็เช่นกัน สำนักงานเกษตรอำเภอมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเวทีดานประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่
ค่ะเรื่องต่อไปนะคะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเตรียมการป้องกันและการบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนปี 2568 นะคะ
แนะนำการรับข่าวสารแจ้งเตือนในไลน์นันโดอีเอ็กซ์เพรสเชิญผู้นำ อกม.เข้าร่วมแนะนำการใช้แอปน่านสู้ภัยและแอปไทยวอเตอร์ ลงพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอและตำบลให้สามารถเป็นด่านหน้าที่เชื่อมโยงการเตือนภัยการจัดการน้ำและการฟื้นฟูพืชผลอย่างเป็นระบบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพได้